สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำ อี พี นี้จะพามา รื้อกระถางนะครับ วันนี้จะพามารื้อกระถางมาดูว่า บอนสีต้นนี้นะครับที่กำลังรื้ออยู่เนี่ยก็เลยว่าเอออยากจะให้ทุกท่านได้เห็นด้วยว่า เราเลี้ยงมาประมาณ หกเจ็ด เดือนเนี่ย มาดูว่าหัวเขาเป็นยังไง คือตอนนี้เขาโดนเพลี้ยไฟไรแดงบุกนะครับ ต้นนี้ที่ อัปเดตให้ดูนี่ใบใหญ่มากนะครับ ดู เนี่ยให้เห็นแล้วก้านยาวนี่ใบใหญ่มากนะครับ ใบใหญ่มาก ตอนนี้คือเราปล่อยให้เขาโทรมนะครับ เนี่ยปล่อยให้เขาโทรมแล้วทีนี้ก็ จะนำไปรื้อ ตอนนี้นำไปสองกระถางแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็จะนำไปอีกสองนะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณหกนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะยังไม่ใหญ่มากนะครับ แต่สองกระถางนี้น่าจะใหญ่อยู่ ดูจากลักษณะ ของ หน่อที่เกิดขึ้นนะครับ ก็น่าจะใช้ได้อยู่ นะครับ นี่ นี่เราเอาออกมา นี่ มันมีเพี้ยไฟลายแดง มีมดเห็นไหมครับเนี่ยตัวที่นำพาเพี้ยไฟลายแดงมา เนี่ยนะครับนี่ มาดู อ่าสองต้นที่รื้อออกไปแล้วเห็นไหมครับ นี่คือหัวของเขา ก็จะทำนำไปผ่าทำจำนวน ดูเขี้ยวของเขานะครับ เขี้ยวตัวนี้ก็จะกลายไปเป็นหน่อต่อไปในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำการ ผ่านะครับ เราทำการผ่าแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่า จะไม่เหมือนต้นแม่หรือว่าเขาจะ ไม่แข็งแรงเหมือนไม้แยกหน่อ ดูดูนี่ก็ก็ก็เปรียบเทียบเหมือนกับหน่อแล้วล่ะครับเนี่ย เพราะว่าเขี้ยวเขาใหญ่มากแล้วดูนะครับเนี่ย เนี่ยเขี้ยวใหญ่มากนะครับ เขี้ยวใหญ่มาก แล้วก็มีหลายเขี้ยวด้วย นี่ก็ผ่าได้หลายต้นอยู่ นะครับ บางชิ้นเนี่ยผ่าไปอาจจะมีสามเขี้ยวด้วยซ้ำเนี่ย เพราะว่าเขี้ยวเขาจะติดติดกัน เราก็ต้องเลี้ยงให้เขาโตก่อนนะครับ โตก่อนแล้วถ้าถ้าแยกได้ก็จะแยกออกจากกันอีกทีนึงนะครับ นี่นี่คือหัวที่หนึ่งนะครับ นี่ใบเขาออกหมดเลย เหลือแค่ ตัวหลอดใหม่ที่กำลังจะแทงขึ้นมานะครับตราบใดที่บอนสียังมีหัวต่อให้เขาเจอเพี้ยไฟลายแดงจนหัว ใบยุบลงไปไม่เหลือสักใบนะครับ แต่ไม่นานครับเขาก็จะฟื้นออกมาแล้วก็จะแทงแบบนี้ขึ้นมา จะค่อยๆแทงหลอดใหม่ขึ้นมา แล้วก็ สร้างใบใหม่ขึ้นมาทดแทนนะครับ เนี่ยตราบใดที่เขามีหัวนะครับเนี่ย ใบจะใหญ่จะเล็กหลายๆท่านถามมาทำไมเลี้ยงบอนสีได้ฟอร์มใหญ่ ใบใหญ่ สีสวยนะครับ สิ่งสำคัญส่วนหนึ่งนอกจากวัสดุปลูกแล้วนะครับ ก็ต้องดูที่ ขนาด ความสมบูรณ์ของหัวบอนสี นี่หัวเขาแบบใหญ่อยู่นะครับอ่าแล้วยิ่งมาดูดูต้นที่สองนี่ นี่ที่กำลังจะ ดูโอ้โห คือแบบใหญ่กว่าต้นแรกมากนะครับ ดู ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เทียบ ให้เทียบดูเนี่ยมือ อ่ะดีดูดูหัวที่หนึ่ง ดูหัวที่หนึ่งกับ <laughs> คนละไซส์เลย อันนี้ดู อันนี้คืออยู่ในมือนี่ว่าใหญ่แล้วนะครับ มาเจอหัวนี้ คือ แทบจะหนึ่งส่วนสี่เลยนะครับเนี่ย ต้นนี้หัวใหญ่มากนะครับ อันนี้คือหัวที่หนึ่ง แล้วก็ที่เห็นก้นเนี่ย หัวที่สองนะครับ ใหญ่มาก เดี๋ยว เดี๋ยวจะล้างแล้วก็เอามาให้ทุกท่านดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นต้นที่สองนะครับ ตอนนี้ก็ทำการล้างหัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูหัวของเขานะครับ อันนี้เป็นพระโมคคัลลานะกระดูกเขียวนะครับ กระดูกเขียว เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ อันนี้เป็นหน่อนะ เป็นหน่อ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หน่อใหญ่ๆประมาณห้าหน่อ แล้วก็อันนี้ ตรงกลางๆนั่นคือต้น ตัวแม่ของเขานะครับ ตัวแม่ของเขา นี่ เราก็เพิ่งจะดึงใบออก เขาเหลือใบเดียวแล้วก็เราก็ดึงออกก็จะเห็นเนี่ยหลอดใหม่ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ยังเป็นสีขาวชมพูอยู่เลย แล้วดูหัวของเขา หัวใหญ่มากนะครับเนี่ย แล้วเขี้ยวแบบ เขี้ยวก็ใหญ่นะ เขี้ยวก็ใหญ่ เตรียมเป็นแบบหน่อ เตรียมเป็นหน่อใหญ่ได้เลย นะครับ เตรียมเป็นหน่อใหญ่ได้เลยเนี่ย ใหญ่มาก คือถ้าถ่ายเดียวๆเนี่ยทุกท่านอาจจะ เห็นไม่ค่อยชัดนะครับ เห็นไม่ค่อยชัดนี่ แต่ถ้าเอามาเทียบกับหัวที่หนึ่งนะครับ นี่เอามาเทียบกันนี่จะเห็นความชัดเจนเลย เดี๋ยวให้ดู ดู เห็นไหมครับ นี่ คนละไซส์เลย นะครับ คนละไซส์เลย คือหัวใหญ่มากนะครับ เหมือน เหมือนลูกชิ้น เหมือนขนมผิงอย่างเงี้ยเลยนะครับ ไม่รู้รู้จักขนมผิงกันหรือเปล่า <laughs> นะครับ นี่ หัวใหญ่มากนะครับ หัวใหญ่มากๆ เหมือน เหมือนมันตะเภา มันแก้วอะไรเงี้ยนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้นะครับ หน่อใหญ่นี้เราก็จะแยกลงกระถางไว้นะครับ ใน ในหน่อใหญ่นี้ก็มีเขี้ยวเหมือนกันนะครับ นี่ มีเขี้ยวเหมือนกัน เนี่ย อันนี้ก็จะแยกลงกระถางไว้นะครับ ปลูกตั้งแม่ต่อไปนะครับ ส่วน อ่า เขี้ยวพวกนี้ก็จะทำการผ่าทำจำนวนนะครับ เราน่าจะได้หลายต้นอยู่นะครับ ตอนนี้ เพราะว่าวันนี้จะรื้อประมาณหกกระถาง หกหัว หัวหนึ่งก็น่าจะได้หลายต้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ต้นนี้กัน เนี่ย ดูต้นนี้ปล่อยเขาจนโทรมเลยนะครับ นี่ ดู เหลืออยู่ใบเดียว สองสาม โอ้ สามใบอยู่ โอ้ แต่ว่าต้นนี้แปลก เดี๋ยวให้ดูว่าแปลกยังไง นะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าแปลกยังไงนะครับ อันนี้เราเอาไม้ออกก่อน ด้วยความที่ก้านเขายาวก็เลยใช้ไม้ค้ำไว้นะครับ เพื่อให้ฟอร์มเขาสวย ต้นนี้ที่ว่าแปลกให้ดูนี่ครับ พระโมคคัลลานะเนี่ย เมื่อหัวเขาสมบูรณ์ เราจะเห็นอะไรครับ มีหู หูสีสวยมาก ถ่ายแบบนี้ หูใต้ใบนะครับนี่ หูใต้ใบหูใหญ่ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นบอนใบใหญ่ ดูใต้ใบนี้ โอ้โห เส้นชัดมาก เส้นชัดกระดูกชัดมากนะครับ แล้วก็มีหูใต้ใบด้วย แล้วดูใบนี้ อันนี้น่าจะเป็นใบรองนะครับ ใบรองจากใบ อันนี้ อันนี้เป็นใบล่าสุด อันนี้เป็นใบรองดู โอ้โห เนี่ย เดี๋ยวดูใต้ แบบร่มๆหน่อย อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่หู นะครับ มีสี่หูด้วยกันนะครับ ต้นนี้ โห สวยงามมากนะครับ สวยงามมากๆ นี่ นี่คือหูของพระโมคคัลลานะนะครับ ใครยังไม่เคยเห็น นะครับ ใครยังไม่เคยเห็นนี่หู หูพระโมคคัลลานะเห็นไหมครับนี่ หูของพระโมคคัลลานะ สวยงาม เดี๋ยวถ่ายใต้ ใต้นี้ไว้ด้วยนะครับ นี่ก็ถ่ายไว้ก่อนที่จะ นำไปทำจำนวน เดี๋ยวเรามารื้อกระถางกันดูนะครับ ว่า จะ หัวจะใหญ่แค่ไหน เขี้ยวจะเยอะไหมนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ หัวนี้ก็ล้างเรียบร้อยนะครับ เหลืออยู่หนึ่งใบที่ติดกับหัว นี่นะครับ หนึ่งใบที่ติดกับหัวดูหัวของเขา นะครับ หัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ต้นนี้แล้วก็มีเขี้ยวมีหน่อด้วยนี่เห็นไหมครับ หน่อมาแล้ว ที่เราเห็นเนี่ยเขี้ยวเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่เขี้ยวเล็กๆแบบนี้เขาจะกลายมาเป็นหน่อ ต่อไปแบบนี้ใหญ่ขึ้นเลยนะครับ เนี่ย นี่คือผ่าแป๊บเดียวก็จะได้เป็นต้นแล้ว ถ้า ถ้าเกิดเป็นขาวๆแบบนี้ก็คือเอาลงกระถางได้เลย ไม่ต้องไปบรรจุกล่องกับเพื่อนๆที่เป็นเขี้ยวเล็กๆนะครับ เอาแยกไว้ต่างหากเลย นะครับ อันนี้ก็คือ อ่าหัวพระโมคคัลลานะนะครับ อันนี้เป็นต้นที่สามกระถางที่สามแล้ว เขี้ยวเยอะมากนะครับ นี่คือ อ่าปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ เขี้ยวเขาเยอะนะครับ ก็คือ ปล่อยให้เขาโทรมนั่นเองเห็นไหมครับเนี่ย ดูดูกระถางนี้ยิ่งเนี่ยมีหน่อด้วย อันนี้ก็น่าจะ น่าลุ้นเหมือนกันนะครับ คือเราปล่อยให้เขาโทรมกระถางนี้แห้งโดยที่ไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับ เนี่ยกระถางแห้งโดยที่ไม่ต้องรดน้ำเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกระถางนี้กันว่าจะเป็นยังไง จะเขี้ยวเยอะไหมนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ มาอัปเดตกันต่อที่กระถางที่สี่นะครับ อันนี้จะเป็นพระโมคคัลลานะกระดูกขาวนะครับนี่ พระโมคคัลลานะจะมีกระดูกเขียวกับกระดูกขาวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการผ่าออกมาแล้วเขาอาจจะแผลงไว้เป็นกระดูกเขียว นะครับ อันนี้เป็นกระดูกขาวนะครับ กระดูกขาว เดี๋ยวเรามาดูนี่ อันนี้หัวเท่าๆกับกระถางที่สองเลยนะครับ หัวใหญ่มาก นะครับ แต่ว่าเขี้ยวเขี้ยวใหญ่ๆนี่จะมีอยู่สองเขี้ยว แล้วก็เขี้ยวที่กำลังจะเจริญเติบโตเนี่ยจะมีอยู่ โอ้หลายเขี้ยวเลยนะครับ หลายเขี้ยวเลย เนี่ยก็จะกลายเป็นหน่อต่อไปนะครับนี่หัวใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ หัวกลมๆนะหัวกลมๆเนี่ย แต่เขี้ยวเยอะมากนะครับเขี้ยวเยอะมากๆสำหรับต้นที่สี่ นะครับนี่ การปล่อยทิ้งให้เขาโทรมเนี่ย ก็เหมือนเขาก็จะรีบนะครับรีบสร้าง เขี้ยวนะครับสร้างเขี้ยวสร้าง หน่อขึ้นมานะครับเพื่อที่จะขยายจำนวนนั่นเอง นะครับโอ้ได้มาสี่หัวแล้วหัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับทีนี้ไปเหลืออีกสองกระถางเดี๋ยวเรามาดูว่า จะหัวใหญ่แค่ไหน นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกัน ในสองกระถางนี้อันนี้แบบโอ้โหโทรมมากเลยนะครับ โทรมมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนสี่กระถางนี้เดี๋ยว อ่าอาจจะไม่ได้ผ่าแต่ว่าจะเปลี่ยนดินปลูกให้นะครับฟอร์มเขากำลังมา อันนี้จะเป็นกระดูกขาวนะครับนี่ เป็นเป็นแยกหน่อจากกระดูกขาว ทั้งสี่ต้นนี้นะครับเป็นหน่อทั้งสี่ต้นแยกมาพร้อมกันนะครับแต่ความใหญ่ความโตก็ขึ้นอยู่กับ พัฒนาการของแต่ละต้นนะครับว่าราก เนี่ยถ้ารากเดินดีเนี่ยเขาก็สร้างใบใหม่ขึ้นมาได้เยอะนะครับนี่ อันนี้อาจจะยุบไปนะครับแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่อันนี้ก็กำลังแทงหลอดใหม่ส่วนตัวนี้ก็กำลังสร้างนะครับกำลังสร้างหลอดใหม่เหมือนกันทั้งสี่กระถางนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนดินปลูกก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ที่นี่นะครับก็จะขยายไว้ ค่อนข้างเยอะอยู่ ไว้ตั้งแม่เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับพระโมคคัลลานะใครที่ชอบบอนกาบบอนมีแข้งนะครับหรือว่าบอนตับนะครับพระโมคคัลลานะอยู่ในตับพุทธประวัตินะครับสำหรับใครชอบสะสมนะครับสะสมบอนกาบบอนแข้งหรือว่าบอนตับต่างๆใครชอบสะสมเป็นตับเป็นคอลเลกชันนะครับก็ เนี่ยสอบถามเข้ามาได้เลยอันนี้ก็กำลัง กำลังจะทำจำนวนเพิ่มนะครับสำหรับพระโมคคัลลานะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสองกระถางสุดท้ายว่า จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวล้างหัวแล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหกกระถางเรามาดูกระถางที่ห้านะครับกระถางที่ห้า นี่ เขี้ยวกำลังมาแล้วเห็นไหมครับ เขากำลังสร้างสร้างหน่อใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็สร้างเขี้ยวขึ้นมาเยอะเลย นี่ก็หัวใหญ่ นะครับหัวใหญ่ทุกกระถางเลยนะครับผม อันนี้เป็น กระถางที่ห้าแล้วก็กระถางสุดท้าย เนี่ยครับ กระถางสุดท้ายจะหัวเล็กกว่าเพื่อนแต่ หัวเล็กๆเนี่ยเขี้ยวเยอะมากนะให้ดูเห็นไหมครับเนี่ยเขี้ยวเล็กๆขึ้นเป็นตะปุ่มตะป่ำอยู่เห็นไหมครับเป็นแหลมๆเนี่ย เยอะมากนะครับเนี่ย เนี่ยก็คือใบใบใหญ่ๆเขาจะหลุดออกหมดเลยก็จะเหลือแค่ตัว หลอดขาวๆแบบนี้นะครับนี่จะเหลือแต่หลอดขาวๆแบบนี้ นะครับ นี่ก็คือ บอนที่เขากำลังจะ เรียกว่าทิ้งใบแล้วก็จะขึ้นหลอดใหม่ก็เลย รีบสร้างเขี้ยวสร้างหน่อขึ้นมาเพื่อทดแทนนะทดแทนต้นเก่าหรือว่า เนี่ย เพื่อให้สร้างหน่อขึ้นมาขยายทำจำนวนสร้างเรียกว่าสร้างครอบครัวให้ ใหญ่ขึ้นนะครับขยายอาณาเขตนะครับหัวเขาก็จะขยายไปเรื่อยๆเหมือน เนี่ยในนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด นะครับหกหัวเหมือนตัวนี้เขาก็จะขยายไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเนี่ย พอเขาสร้างหน่อหน่อนี้ก็จะสร้างหัวขยายออกไปอีกนะครับถ้าเราไม่รื้อนะครับหัวก็แบบโอ้โหคงจะใหญ่มากๆนะครับ เนี่ยครบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามา เช็คกันอีกทีนึง ว่าทั้งหมดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ ตอนนี้หลังจากที่รื้อกระถางล้างหัวเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาอัปเดตดูว่า แต่ละหัวเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูได้กี่หัว หกกระถางนะครับหกกระถางก็หกหัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็มาดูว่าในหกหัวใหญ่ๆนี่เป็นยังไง นะครับนี่ ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ มีเขี้ยวมีหน่อเยอะมากนะครับนี่ นี่หัวที่หนึ่งนะครับ ต้นที่สอง ต้นนี้ นี่หัวใหญ่ๆอันนี้คือใหญ่สุดแล้วนะครับนี่ ใหญ่สุดในหกต้นเลยนะครับนี่ แล้วตัวนี้เราก็จะแยก แยกหน่อลงกระถางนะครับตั้งแม่ เดี๋ยวเราได้แม่ใหม่อีกสามต้นนะครับได้แม่ใหม่มาอีกสามต้น นะครับ แล้วก็หัวนี้ก็หัวใหญ่ หัวนี้อีกสองเป็นห้าต้นแล้วนะครับตอนนี้ได้แม่พันธุ์มาห้าต้นแล้ว นะครับ ห้าต้น แล้วก็รวมกับ กระถาง ใหญ่อีกสี่กระถางเป็นเก้าเป็นสิบต้นแล้วนะครับตอนนี้แม่แม่พันธุ์พระโมคคัลลานะนี่ อันนี้คือตัวที่ใบเขาหลุดหมดนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นหัวสุดท้ายเนี่ย ในกระถางสุดท้าย แล้วก็อันนี้เป็นกระถางที่หนึ่งเนี่ยหัวนี้ นะครับวันนี้ก็มา อัปเดตให้ชมกันนี่ หัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมครับนี่มารื้อให้ดู กำลังจะแยกหน่อแล้วก็ทำจำนวนเพิ่มนะครับสำหรับพระโมคคัลลานะตับพุทธประวัติเนี่ยใครที่ชอบบอนแข้งบอนกาบมีแข้งแบบนี้หรือว่าสีแดงๆแบบนี้ นะครับ โทนสีแบบนี้นะครับ นี่ ก็ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสอบถามกันเข้ามาได้ ก็จะมี แบ่งๆนะครับแบ่งปันกัน เบาๆนะครับ ถือว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟ นะครับสำหรับคลิปนี้พามาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับไว้จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ พัฒนาการหลังจากที่ทำจำนวนแล้วจะเป็นยังไงจะได้เยอะไหมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่คอมเมนต์เข้ามาเราก็อ่านแล้วก็ตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระทำไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร